บทที่เจ็ดร้อยเก้าสิบสี่เจ้าแห่งท้องฟ้าสุดยอดสายเลือด ท่านเจ้าเมืองฟีนิกซ์นี่นี่จักรพรรดิอสูรฟีนิกซ์คริสตัลผู้ยิ่งใหญ่อ้าแขนและหยุดต่อหน้าจักรพรรดิอสูรอมตะผู้ยิ่งใหญ่ด้วยใบหน้าเศร้า อย่าโกรธเลยไม่งั้นข้าจะตัดส่วนหนึ่งของแหล่งชีวิตของข้าและเพิ่มให้ท่านอย่างไรก็ตามข้ายังเด็กไม่เป็นไร เมื่อตัดส่วนหนึ่งของแหล่งชีวิตและเขาจะเสียหายเท่าไหร่การเสียไปก็ย่อมตกจากบัลลังก์จักรพรรดิโดยตรง เจ้าคิดว่าความแข็งแกร่งของเจ้าแข็งแกร่งมากหรือไม่จักรพรรดิอสูรอมตะคำรามมาอย่างโกรธเคือง จักรพรรดิอสูรฟีนิกซ์คริสตัลผู้ยิ่งใหญ่พูดด้วยใบหน้าขมขื่นแล้วนี่จะเป็นยังไง จักรพรรดิอสูรอมตะเกือบกระอักเลือดออกมาเต็มปากในเวลานี้เขาเป็นคนโง่จริงๆมันช่างเจ็บปวดเหลือเกินจักรพรรดิอสูรอมตะไม่รู้จะพูดอะไรในตอนนี้ จักรพรรดิอสูรอมตะยังเป็นจักรพรรดิและแน่นอนว่าเขาเข้าใจสถานการณ์ของสายเลือดของจักรพรรดิที่ถูกตัดขาดไปสามในสิบและอายุของจักรพรรดิอสูรอมตะนั้นไม่เด็กเกินไปแม้จะไม่มีสถานการณ์เช่นจักรพรรดิอสูรคริสตัลเขาไม่สามารถทนได้แต่อายุของเขานั้นใกล้เคียงกับของจักรพรรดิอสูรจิ้งจอกสวรรค์ ถึงเวลาแล้วที่เขาหวงพลังของตัวเองมากที่สุดจักรพรรดิอสูรอมตะผู้ยิ่งใหญ่มีใบหน้ามืดมนเขาเสียใจจริงๆเขาไม่เคยคิดเลยว่าอาวุธศักดิ์สิทธิ์ของไม่กงจือจะมีอำนาจเหนือกว่าได้ขนาดนี้ มันสามารถหลุดพ้นจากการปราบปรามความรู้สึกศักดิ์สิทธิ์ของเขาและตัดแหล่งกำเนิดด้วยดาบ หากจะฆ่าสำหรับสองคนนี้ที่ยืนอยู่ตรงหน้าเขาจะฆ่ายังไงดีอย่างไรก็ตามการสูญเสียครั้งนี้ใหญ่เกินไปจริงๆแม้ว่าตระกูลฟีนิกซ์เพลิงอมตะจะฟื้นตัวได้ดีที่สุดแต่ต้องใช้เวลานานเท่าใดจึงจะฟื้นตัวหลังจากกินแหล่งที่มาไปมากขนาดนี้ จะฟื้นตัวได้หรือไม่เขาไม่รู้เลยไม่มีฟีนิกซ์เพลิงอมตะใดที่เคยทำมาก่อน ในขณะนี้เสียงของฟีนิกซ์ที่ร้องก็สดใสขึ้นเรื่อยๆแสงและเงาของฟีนิกซ์นับไม่ถ้วนเริ่มควบแน่นด้านหลังไม่กงจือกลายเป็นปีกฟีนิกซ์ขนาดใหญ่คู่หนึ่งกางออกด้านหลังเธอสะท้อนถึงเรือนร่างอันงามสง่ายิ่งงามสง่ายิ่งนัก ออร่าของไม่กงจือนั้นเสถียรอย่างสมบูรณ์ในช่วงกลางของราชาอสูรผู้ยิ่งใหญ่และความแข็งแกร่งของเธอได้เพิ่มขึ้นสู่ระดับใหม่อย่างเห็นได้ชัด บนหน้าผากแสงและเงาของขนฟีนิกซ์ปรากฏขึ้นและมันก็เหมือนกับที่ปรากฏบนหน้าผากของจักรพรรดิอสูรอมตะผู้ยิ่งใหญ่ ในขณะนี้รัศมีแปลกๆเล็ดลอดออกมาจากใต้เธอสีของรัศมีนั้นมีสีสันไม่ใช่เจ็ดสีแดงส้มเหลืองเขียวน้ำเงินฟ้าและม่วงแต่เป็นสีทองสีเงินสีแดงสีขาวสีฟ้าสีดำและสีชมพูเจ็ดสีนี้สีสันและงดงาม วิวัฒนาการครั้งใหม่นี่คือ ม่านตาของจักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาวหดตัว ในเวลานี้จักรพรรดิอสูรฟีนิกซ์คริสตัลและจักรพรรดิอสูรอมตะต่างก็เบิกตากว้างเพราะมีความรู้สึกอยู่ในจิตสำนึกในเวลาเดียวกัน ราชาแห่งท้องฟ้าเหรอไม่สายเลือดของเธอกำลังจะวิวัฒนาการจักรพรรดิอสูรอมตะผู้ยิ่งใหญ่อุทานใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยความตกใจและแม้กระทั่งความโกรธก่อนหน้านี้ของเขาก็หายไป แน่นอนว่าวิวัฒนาการของสายเลือดเป็นสิ่งที่ดีแต่ก็ขึ้นอยู่กับระดับวิวัฒนาการของสายเลือดด้วยถึงแม้เป็นวิวัฒนาการของสายเลือดระดับต่ำก็เป็นสิ่งที่ดีมากสำหรับเชื้อชาติใดๆยกเว้นสายเลือดระดับที่หนึ่งเพราะวิวัฒนาการของสายเลือดระดับที่หนึ่งเป็นระดับของสุดยอดสายเลือดอย่างไรก็ตามสายเลือดชั้นยอดไม่เป็นที่ยอมรับโดยโลกในทันที เธอจะประสบกับฟันเฟืองและการประณามจากสวรรค์ซึ่งเป็นสิ่งที่เสี่ยวซานพบเมื่อเขาพัฒนาสายเลือดของเขา ดังนั้นในเวลานี้เมื่อจักรพรรดิหลากงค้นพบโดยฉับพลันว่าสายเลือดของไม่กงจือกำลังจะวิวัฒนาการพวกเขาจะไม่ซีดได้อย่างไร คนที่ค่อนข้างสงบคือจักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาวผู้ยิ่งใหญ่เพราะเขาได้เห็นสุดยอดสายเลือดในเสี่ยวซานแล้วและเคยประสบกับความสยดสยองของสุดยอดสายเลือด แต่เห็นได้ชัดว่าไม่กงจือไม่สามารถพัฒนาได้ในขณะนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งในราชสำนัก วันหนึ่งจะมีวิวัฒนาการสายเลือดที่ยอดเยี่ยมและจะมีนิมิตที่แตกต่างกันแม้แต่จักรพรรดิก็ไม่สามารถปิดผนึกได้ ท้ายที่สุดภัยพิบัติก็เกิดขึ้นสู่ภายนอก โดยไม่ลังเลแม้แต่น้อยจักรพรรดิอสูรอมตะก็ไม่สนใจที่มาของเขาลมหายใจของฟีนิกซ์เพลิงและจิตสำนึกอันทรงพลังถูกปลดปล่อยออกมาโดยตรงและพวกมันก็พุ่งเข้าหาไม่กงจือ ทางออกที่ดีที่สุดคือการยับยั้งสายเลือดของเธอและป้องกันไม่ให้สายเลือดของเธอพัฒนาไม่เช่นนั้นอย่างน้อยความจริงที่ว่าไม่กงจือมีสายเลือดฟีนิกซ์จะถูกเปิดเผย ศาลบรรพบุรุษอนุญาตให้เธอสร้างวิวัฒนาการสุดยอดสายเลือดให้เสร็จได้หรือไม่ภัยพิบัติสามารถต้านทานได้หรือไม่นี่คือคำถามทั้งหมด ความผันผวนของสายเลือดที่ลุกเป็นไฟได้ระงับความสดใสที่มีสีสันแยกออกจากโลกภายนอก และในขณะเดียวกันก็ระงับความผันผวนของสายเลือดของไม่กงจือจักรพรรดิอสูรอมตะผู้ยิ่งใหญ่คุ้นเคยกับสภาพร่างกายของไม่กงจือมากที่สุดเพราะเขาเพิ่งช่วยให้เธอตื่นขึ้น จิตสำนึกอันศักดิ์สิทธิ์ของเขาถูกรวมเข้ากับร่างของไม่กงจือแยกส่วนเชื่อมโยงระหว่างการเปลี่ยนแปลงของนกยูงและการเปลี่ยนแปลงฟีนิกซ์อมตะโดยแยกทั้งสองออกจากกันป้องกันไม่ให้เลือดหลอมรวมและการวิวัฒนาการปรากฏขึ้น จักรพรรดิอสูรฟีนิกซ์คริสตัลผู้ยิ่งใหญ่มองดูเขาอย่างกังวลใจการฝึกฝนของเขาไม่ดีเท่ากับจักรพรรดิอสูรอมตะผู้ยิ่งใหญ่และเขาไม่รู้เกี่ยวกับสถานะของไม่กงจือมากพอ และสามารถป้องกันได้จากด้านข้างของจักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาวผู้ยิ่งใหญ่ แต่ละคนปล่อยรัศมีเพื่อแยกสถานที่แห่งนี้ออกจากโลกภายนอกโดยสิ้นเชิง ใช้เวลาหนึ่งในสี่ของชั่วโมงเต็มรัศมีสีสันสดใสที่เล็ดลอดออกมาจากเมฆกงจือค่อยๆจางหายไป และในเวลาเดียวกันกลิ่นอายของสายเลือดฟีนิกซ์ที่เขาเพิ่งตื่นขึ้นก็ถูกยับยั้งไว้เช่นกัน ใบหน้าของจักรพรรดิอสูรอมตะดูเหนื่อยล้าและเขาก็ถอนความรู้สึกศักดิ์สิทธิ์และพลังสายเลือดของเขาออกไปอย่างไรก็ตามดวงตาของเขาไม่มีความโกรธมีเพียงดวงตาที่แปลกและซับซ้อน เจ้าแห่งท้องฟ้านั่นหมายถึงอะไรนั่นคือระดับที่เขาไล่ตามมาตลอดชีวิต แม้ว่าเขาจะลองสุดยอดสายเลือดจริงๆเขาก็น่าจะถูกโลกโจมตีไม่มีทางที่โลกใบนี้จะให้ปรากฏได้นอกเหนือจากการดำรงอยู่ของจักรพรรดิอสูรผู้ยิ่งใหญ่ อย่างไรก็ตามท้ายที่สุดนั่นคือเจ้าแห่งท้องฟ้าผู้ครองท้องฟ้าหากเขามีสายเลือดดังกล่าวจริงๆท้องฟ้าทั้งหมดก็เป็นเขตแดนของเขาเอง อสูรภูตหรือเผ่าพันธุ์ใดๆที่บินได้สามารถบูชาและกลายเป็นข้ารับใช้ของเขาเองต่อหน้าเขาเท่านั้น แต่เขาไม่เคยคิดเลยว่าสิ่งที่เขาไล่ตามมาทั้งชีวิตจะปรากฏในเมฆกงจื่อและยังคงหลอมรวมด้วยเลือดของตัวเอง ด้วยวิธีนี้นกฟีนิกซ์และนกยูงไม่ควรทะเลาะกันแต่ควรร่วมมือกันตลอดมาเผ่าฟีนิกซ์และเผ่าอสูรนกยูงได้ไปผิดทางแล้ว ผลกระทบและความตกใจของการค้นพบนี้ต่อจักรพรรดิอสูรอมตะผู้ยิ่งใหญ่นั้นยิ่งใหญ่มากดวงตาของเขาซับซ้อนขึ้นเรื่อยๆการต่อสู้เพื่อราชาแห่งนกนับไม่ถ้วนกลายเป็นเพียงการย่อยอาหารเผ่าอสูรนกยูงที่ถูกปราบปรามไม่ควรเป็นคู่ต่อสู้แต่ควรเป็นพันธมิตร เห็นได้จากสองสายเลือดในเมฆกงจือถ้าเผ่าอสูรฟีนิกซ์และเผ่าอสูรนกยูงทำงานร่วมกันประสิทธิภาพการต่อสู้จะดีขึ้นอย่างแน่นอนจะมีการเพิ่มขึ้นทางเรขาคณิต เมื่อจักรพรรดิอสูรนกยูงปรากฏตัวเขาก็อยู่ในสถานะเผชิญหน้ากับตัวเองและแม้กระทั่งต่อสู้มากกว่าหนึ่งครั้ง ในเวลานั้นเขาไม่สามารถทำอะไรกับคนที่สามารถแอบดูความลับได้พอมาคิดดูแล้วจะเป็นอย่างไรถ้าได้รวมเป็นหนึ่งกับมันในครั้งนั้นจักรพรรดิอสูรคริสตัลผู้ยิ่งใหญ่จะปราบปรามได้หรือไม่ ชั่วขณะหนึ่งความคิดต่างๆผุดขึ้นในใจของจักรพรรดิอสูรอมตะผู้ยิ่งใหญ่อารมณ์แปรปรวนมากขึ้น ไม่กงจือผู้ซึ่งถูกระงับสายเลือดและไม่สามารถเดินหน้าต่อไปในทิศทางของวิวัฒนาการได้ค่อยๆหลอมรวมเข้ากับรัศมีของเธอในเวลานี้ สายเลือดของฟีนิกซ์เพลิงอมตะที่นั่งตรงกลางถูกจำกัดให้อยู่ในช่วงหนึ่งภายใต้การปราบปรามของจักรพรรดิอสูรอมตะ และถูกแยกออกด้วยความช่วยเหลือจากการเปลี่ยนพยัคฆ์ขาวของจักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาวเพื่อที่ทั้งสองสายเลือดจะไม่สัมผัสกัน เมื่อไม่กงจือค่อยๆลืมตาขึ้นดวงตาของจักรพรรดิทั้งสามก็จ้องมาที่เธอ ในขั้นกลางของราชาอสูรผู้ยิ่งใหญ่ยังคงเป็นระดับกลางของราชาอสูรผู้ยิ่งใหญ่ที่มีสามสายเลือดระดับที่หนึ่งผู้นำของเผ่าเป็นเจ้าเมืองความเย่อหยิ่งแห่งสวรรค์และจักรพรรดิในอนาคต มีรอยยิ้มตามธรรมชาติบนใบหน้าของจักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาวผู้ยิ่งใหญ่ ด้วยวิวัฒนาการของสายเลือดในตอนนี้สิ่งที่จักรพรรดิอสูรอมตะผู้ยิ่งใหญ่คิดเขาก็นึกถึงมันโดยธรรมชาติ จากนั้นเป็นต้นมาคาดว่าการเผชิญหน้าระหว่างเผ่าอสูรฟีนิกซ์และเผ่าอสูรนกยูงจะหายไปความเป็นปรปักษ์ระหว่างสองเผ่าจะถูกยกเลิกอย่างสมบูรณ์